สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันหลายคนนะ เรามา photo walk กันนะครับ เป็นงานที่แอดมินกลุ่ม Samsung นะครับ หรือว่าพี่เคเนี่ยเป็นคนจัดงานนะ แล้วก็มีกิจกรรมของแจกด้วยนะครับ แจกทั้งเคสนะครับ ทั้งพวงกุญแจนะ เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับ พี่เคก็เอามาแจกกันในวันนี้เนาะ ก็เริ่มต้นงานด้วยการแจกของรางวัลกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินถ่ายรูปกันเนี่ย เราก็จะมีการนัดสมาชิกมารวมกันนะครับ โดยวันนี้จะมีสมาชิกมารวมกันประมาณ 10 คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเนี่ยก็มีการพบปะนั่งคุยอะไรกันต่างๆนะ แล้วก็วิทยากรที่มาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้นะครับ ก็คือพี่แก้วจากเพจ Mobile Photographer นั่นเองนะครับ โดยเส้นทางที่เราจะเดินในวันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่พี่แก้วเป็นคนวางรูทไว้นะครับ แล้วก็เป็นการ photo walk อะนะ ก็เป็นการเดินถ่ายรูปกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะที่ผมไม่เคยมางานอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็งานเริ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเริ่มเดินไปที่ตลาดน้อยนะ ซึ่ง ทั้งหมดของเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่พี่แก้วเขาวางรูทไว้นะครับ เป็นเส้นทางที่ Mobile Photographer ใช้ถ่ายรูปลง insert นั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับ ตลอดทางเนี่ยพี่แก้วเขาก็จะแนะนำว่า เอ้ย เราควรถ่ายรูปยังไงนะครับ ในมุมมองของการถ่ายภาพแนว street นะ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งของผมในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมข้ามถนนแป๊บนึงทดสอบกันสั่น แล้วก็จะเป็นการทดสอบด้วยนะครับว่า กันสั่นของ Xiaomi 13 Pro เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คุณภาพของไฟล์วิดีโอนะที่ผม record แบบ 4K 30 เฟรมเนี่ยเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พลังเซ็นเซอร์ 1 นิ้วที่มันทำ Depth of Field แบบละลายหลังเนี่ย สวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ในการทำ vlog แบบทั่วๆไปเนาะ
เรื่องละลายฉากหลังใช่ไหมแล้วก็หน้านางแบบไม่มืดหน้าตัวแบบไม่มืดแค่นั้นถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใส่ลูกเล่นเข้าไปมากกว่าเดิมก็ได้ผมใช้วิธีเดิมนะคือผมจะคว่ำเครื่องลงแบบนี้
และเราก็เดินมาถึงกรมเจ้าท่านะครับ ในจุดตรงนี้พี่แก้วก็จะสอนวิธีการถ่ายภาพด้วยโหมด Portrait นะ ก็ถือว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าโหมด Portrait คืออะไรวิธีการถ่ายนะครับ จะให้ภาพมันเนียน การวางตำแหน่งกล้อง หรือแม้กระทั่งการปรับความเบลอเนี่ยก็ในจุดตรงนี้ใครที่เป็นมือใหม่ก็จะได้รับประโยชน์ไปพอสมควรเลยครับ แล้วเราก็เดินมาถึงตรงตลาดน้อยนะครับ ในจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เป็นเหมือนกับชุมชนเก่านะ เป็นชุมชนดั้งเดิมของกรุงเทพเนี่ยแหละนะครับ บ้านเรือนต่างๆ จะเป็นบ้านเรือนแบบสมัยก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก signature ก็คือรถเต่านะ จอดแบบไว้ให้เราถ่ายรูป ซึ่งเป็น signature ของตลาดน้อยนะครับ ใครที่มาตลาดน้อยเนี่ย หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้เก็บไว้นะครับ มันก็ดูคลาสสิกดีนะสำหรับรถโฟล์กเต่าคันนี้นะครับ อันนี้เราก็เดินเลยตลาดน้อยมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้อากาศดีขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวพี่แก้วบอกว่าเดี๋ยวจะ mark ต่อไปคือไปที่เยาวราชนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เยาวราชอ่ะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงวงเวียนโอเดียนเนี่ยเร็วไปนิดนึงนะครับฟ้ามันยังไม่มืดนะเราเลยจะต้องนั่งคุยกันเล่นๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อรอฟ้าให้มืดกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีคน request นะครับว่าอยากถ่ายไฟรถให้เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นแบบยืดๆเนี่ยก็ ใครที่ถ่ายไม่เป็นวันนี้ก็น่าจะได้รับความรู้ตรงนี้ไปนะครับ
แล้วยิ่งแบบว่าเวลาเราถ่ายนะ ถ้าสมมติว่ามันมี object ที่นิ่งๆ แล้วมันมี object ที่เคลื่อนไหวเนี่ย ภาพมันก็จะดูแบบ มีอะไรมากขึ้นเนาะ
ก็จบไปแล้วครับกับวันนี้นะครับที่เดินถ่ายมาเนาะตั้งแต่ ตลาดน้อยนะครับเดินมาจนถึงวงเวียนโอเดียนเนี่ยก็เก็บภาพ street ได้หลายภาพเหมือนกันนะครับมีเจอเพื่อนๆหลายคนนะที่เขาถ่ายรูปนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ S23 Ultra แหละนะซึ่งคุณภาพรูปก็ดีแหละนะครับแต่ว่าเรา1นิ้วไงนะเราขิงไง
เราขิงทำไมครับ แต่ว่าเนี่ยสภาพที่เราถ่ายเนาะมันเป็นแบบลานจอดรถอะมันมืดขนาดนี้แต่เรายังเห็น
ก็แบบ
ภาพที่สว่างมากขนาดถ่ายวิดีโออะ
ใช่
เนี่ยแหละ
เนี่ยแหละพลัง1 นิ้ว
สาเหตุว่าทำไมต้อง1 นิ้ว
ใช่ครับ